เป็นมะเร็งเต้านมในขณะที่ให้นมลูก พี่ชนล่าสุดได้ยินว่าลูกค้าตรวจ
ก็เป็นโรคมะเร็งเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมครับระยะที่
อืม
4 ครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็คือมีอาการปวดเต้านมมาก่อนครับแต่ว่าด้วยการที่เขาให้นมลูกด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันเจ็บเต้านมแล้วก็คิดว่าเกิดการอักเสบก็เลยกินยาแก้อักเสบมา สักระยะหนึ่ง
คือเป็นมะเร็งเต้านมในขณะที่ให้นมลูก
ซึ่งตอนนั้นลูกค้าก็ไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งเต้านมครับคิดว่าเป็นเต้านมอักเสบ
ค่ะ
กินยาแก้อักเสบตลอด
อืมอืม
ครับ แต่ก็ไม่รู้สึกว่าหายดีขึ้น
อายุเท่าไหร่คะลูกค้า
ลูกค้าอายุประมาณ40ครับ
แล้วลูกค้ามีประกันอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้มี Health Happy ครับ
อ๋อยังโชคดีที่มีค่ารักษาพยาบาลเนาะ
5 ล้าน ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่อยากจะให้ลูกค้ามีมากที่สุดก็คือ
ประกันโรคร้ายแรง
ประกันใช่ประกันโรคแรก
เพราะประกันโรคร้ายแรงอ่ะจริงๆคนส่วนใหญ่จะมองว่าฉันไม่เป็นหรอกยังไงฉันก็รอดนับ1 2 3 4อ่ะ1ใน4คนจะต้องเป็นโรคร้ายแรงถ้าลูกค้ามีประกันโรคร้ายแรงวันนี้เขาก็จะได้รับเงินก้อนไปดูแลตัวเองแล้วเนาะแต่ก็ยังดีที่มีประกันสุขภาพเพราะว่าอย่างของ AIA เองเบิ้ลค่ารักษาเป็น2เท่าเนาะ
ใช่ครับ การรักษาก็ได้เรื่องของสิทธิ์ Teledoc
เวลาที่ลูกค้าเราเป็นอ่ะเราก็อยากจะให้ลูกค้าเจอกับหมอที่เก่งที่สุดอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้น Teladoc ก็จะช่วยทำให้ลูกค้ามี
ครับ ถูกต้องถูกต้อง มีทางเลือกในการปรึกษาแพทย์ครับสมมติว่า เจอแพทย์ที่รักษาแล้วยังแบบเอ้ยยังมีข้อข้องใจอยากจะปรึกษาแพทย์อีกคนอาจจะขอคำแนะนำจาก Teledoc ได้
ใช่ซึ่งสะดวกมากเลยเพราะเราไม่จำเป็นต้องไปที่โรงพยาบาลด้วย
ครับ Teledoc เขาจะมีแพทย์อยู่ประมาณ 50,000 ท่านครับ
ว้าว
ที่สำคัญนะครับในการปรึกษา Teledoc ครับข้อมูลนะการปรึกษาถ้าเป็นลูกค้าของ AIA ฟรีแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปค่าใช้จ่าย 15,000 US ดอลลาร์
ลูกค้าของ AIA ก็อุ่นใจได้เนาะว่ามีบริการเสริมดีๆแบบนี้
ถูกต้อง ใช่ครับแต่ต้องมีแผนถ้าเป็นแผนปกติก็คือ15ล้านบาทขึ้นไปครับแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
UDR 1ล้านขึ้นไป
เนี้ยลูกค้าคืออยู่ในกระบวนการรักษาหรือว่ารักษาจบเรียบร้อยแล้วคะ
เพิ่งเริ่มต้นนะครับเดือนนี้เลยเพิ่งลูกค้าเพิ่งตรวจเจอเมื่อวันที่7นี่เองครับตอนนี้ก็อยู่ใน process แล้วก็มีการให้ยา target therapy ไปทานแล้วก็อีก2อาทิตย์ follow up มาดู อาการอีกทีนึง
ค่ะค่ายา target นี้แพงไหมคะพี่ชน
ตอนนี้เท่าที่ดูที่เบิก AIA ไปแล้วครับประมาณ160,000
นี่คือแค่เท่าไหร่2อาทิตย์
ใช่ครับ
โอ้
แต่จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ที่ลูกค้าสำรองจ่ายไปก็รวมๆกันก็น่าจะครึ่งล้าน
อีก400,000นี้คือค่าอะไรคะ
ก็เป็นค่าตรวจชิ้นเนื้อและค่าเมมโมแกรมค่า PET scan ครับแล้วก็มี เรื่องของการสแกนตรวจชิ้นเนื้ออื่นๆ
อ่า
ครับเพิ่มเติม
ซึ่งทั้งหมดน่ะคือเบิกได้กับ AIA หมดเลย
ใช่ครับ
เออดีจังวันนี้ถ้าเกิดว่า <coughs> ใครยังไม่มีประกันสุขภาพหรือประกันโรคร้ายแรงถ้าเรามีติดไว้ก็ดี
ถูกต้องครับ
อืม
วันนี้ก็เลยมานั่งทบทวนว่าลูกค้าที่มีแต่ตัวสุขภาพอย่างเดียวยังไม่มีเรื่องของโรคร้ายแรงตอนนี้กำลังนำเสนอแล้วก็เอาเคสนี้เป็นตัวอย่างคุยกับเขา
ใช่เพราะเวลาเราทำงานอะยังไงเราก็อยากให้ลูกค้าได้ความคุ้มครองที่ดีที่สุด